สามอย่าง ที่พี่ได้จากการเข้าเรียนที่คณะบัญชีจุฬาและสามอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบมีค่าสำหรับพี่มากๆสามสิ่งนี้คืออะไรครับ
อืม โอเคเลยสามสิ่งที่พี่รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดสำหรับพี่จากคณะนี้เนาะอย่างแรกเลยคือแนวทางการใช้ชีวิต อ่ะแต่ก่อนพี่ไม่มีแนวทางหรือแม้กระทั่งภาพในอนาคตว่าแบบโอเคจบไปแล้วเป็นยังไงแต่พอแบบได้มาอยู่ในสังคมของคณะบัญชีแล้วเนี่ย มันกลับทำให้พี่อ่ะได้เห็นภาพในอนาคตของพี่มากยิ่งขึ้นครับอย่างที่สองคือ สังคม อย่างที่พี่บอกว่า สังคมคณะเราอ่ะมีคนที่เก่งหลากหลายด้านมาก ซึ่งเขาอ่ะไม่จะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือแม้กระทั่งอาจารย์ก็ตามแต่ เนี่ยคอยแบบ support เราทุกๆอย่างเสมอมันทำให้เราอ่ะได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็เขาก็เรียนรู้จากเรามันเหมือนแบบเป็นการ support ซึ่งกันและกันและเรียนรู้ไปด้วยกัน ครับผม อย่างที่สามอันสุดท้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวความรู้และความสามารถครับผมอย่างพี่เนี่ยก็ได้ตัว soft skill และ hard skill ต่างๆจากที่นี่มากเลยก็คือได้เรียนรู้จากที่เรียนและก็จากการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่าทั้งกิจกรรมและก็ intern ที่พี่ไปทำเนี่ยได้มาค่อนข้างแบบเยอะอยู่ครับเลยทำให้รู้สึกว่าแบบสามสิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากที่ได้จากคณะครับ
ได้ โอเคครับผมสามสิ่งสิ่งแรกก็คือเรื่องของการแบบแนวทางการใช้ชีวิตอย่างที่สองก็คือเรื่องสังคมหรือแบบ connection นั่นเองเพราะจริงๆเนี่ยคุณแม่ไก่อาจจะบอกไก่เสมอว่าแบบ
ก็ทำ อืม ถูกต้องครับ อืม
know how ไม่สำคัญเท่ากับ know who ครับผมอ่า
อืม
สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CBS Spectrum วันนี้เนี่ยผมอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราคือพี่ภีมพี่ณพัชร เทพวรรณนั่นเองครับผมก่อนอื่นที่เราจะเข้ารายการเนี่ยอยากให้พี่ภีมช่วยแนะนำตัวให้ฟังหน่อยครับผม
โอเคครับก็พี่ชื่อนภัสเทพวรรณนะครับหรือเรียกง่ายๆเลยก็คือภีมตอนนี้เรียนอยู่ภาคสถิติสาขาการประกันภัยครับผมตอนนี้ก็อีกไม่กี่เดือนใกล้จบละ
ได้ครับจริงๆก่อนที่พี่จะจบไปเนี่ยกายอยากให้พี่ภีมเนี่ยช่วยย้อนเวลากลับไปหน่อยเมื่อแบบสี่ปีที่แล้วเนี่ยเหตุผลอะไรที่ทำให้พี่ภีมเนี่ยเลือกที่จะเข้าที่คณะบัญชีจุฬาของเราครับ
อืม อืมโอเคพี่ขอเล่าก่อนว่าจริงๆอ่ะพี่เป็นเด็กซิ่วมาสองปีเนาะตอนแรกอ่ะพี่เรียนอยู่เภสัชแต่ว่าเรียนไปเรียนมาเนี่ยเอ้ยรู้สึกว่าเภสัชอ่ะไม่ใช่ทางของพี่แต่ว่าตอนนั้นน่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าพี่ออกจากเภสัชแล้วอ่ะพี่จะเรียนอะไรดีพี่ก็ยังไม่แน่ใจในเป้าหมายตัวเองเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นอ่ะพี่ก็ได้ลองดูจากความรู้และความสามารถของตัวเองว่าอ่าพี่ถนัดอะไรซึ่งพี่มองว่าตอนนั้นพี่ชอบตัวเลขหรือว่าการคำนวณอะไรต่างๆแล้วทีนี้พี่ก็เลยเอาปัญหานี้ไปปรึกษากับเพื่อนๆที่เรียนมหาลัยอยู่หรือว่าเป็นรุ่นพี่นี้ซึ่งเขาก็ให้คำตอบหนึ่งมาว่าลองเรียนประกันจุฬาดีไหมเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยประกันจุฬาเป็นค่อนข้างค่อนข้างเป็นที่แบบแมสอยู่ในระดับหนึ่งเป็นที่นิยมเพราะว่าแบบอ่ะจบไปเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเงินเดือนค่อนข้างดีพี่ก็เลยแบบโอเคว้าวน่าสนใจ
เป็นที่นิยมครับผม
ก็เลยลองยื่นดูปรากฏว่าอืมติดจริงๆซึ่งพี่รู้สึกว่าอ่ะในสี่ปีที่ผ่านมาที่พี่เรียนประกันเนี่ยรู้สึกว่าพี่เลือกถูกตัดสินใจถูกมากๆเพราะว่า อ่ะสังคมรอบตัวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยทำให้พี่อ่ะกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมและมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นและมีความสุขมากครับผม
โอเคครับ
ที่เรียน
คือจริงๆพี่อาจจะเล่าว่าในมุมว่าที่เหตุผลที่พี่เลือกแบบคณิตศาสตร์ประกันภัยเอ่อในส่วนของที่เป็นภาคสถิติเองก็คือเริ่มจากการที่ว่าพี่เป็นคนที่ชอบคณิตศาสตร์ด้วยแล้วก็รวมถึงพี่อาจจะมองในด้านของแบบตลาดแรงงานว่าแบบตอนนี้กระแสสังคมเป็นยังไงและมีอาชีพไหนบ้างที่สามารถแบบมี
ใช่
career path ที่ดีได้ในอนาคตแต่ก็อยากถามเจาะลึกลงไปเพิ่มเติมนิดนึงครับผมว่านอกจากเหตุผลเรื่องแบบความชอบส่วนตัวด้านของคณิตศาสตร์แล้วในมุมของแบบ major ที่พี่เลือกอะครับแต่อยากรู้ว่าแล้วทำไมต้องคณะบัญชีจุฬาครับทำไมเป็นที่อื่นไม่ได้ครับผม
อืมโอเค ได้เลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่อ่ะมองว่า พี่อยากจะพัฒนาตัวเองพี่มีเป้าหมายในอีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้าแบบระยะยาวเลยเนี่ยพี่อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จพี่มองว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถานที่จะทำให้พี่อ่ะไปถึงจุดนั้นได้ด้วยสังคมที่พี่เห็นจากภายนอกแบบโอเคจะสามารถแบบ support เราให้ไปถึงเป้าหมายของเราได้ครับผม
โอเคก็คือพี่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะประสบความสำเร็จในนิยามของพี่เองเนี่ยมันไม่ได้มองถึงเรื่องของการเรียนเพียงอย่างเดียวแต่จริงๆโอกาสต่างๆในชีวิตเองก็สำคัญไม่ว่าจะเป็นแบบโอกาสในการพัฒนาทั้งมุมของ hard skill เอง soft skill เองผ่านกิจกรรมที่คณะมอบให้หรือว่าสังคมเหมือนที่พี่ภีมกล่าวนะว่าแบบจริงๆแล้วไกชอบประโยคนึงมากว่าแบบ สิ่งที่เราเป็นเนี่ยหรือว่าความเป็นตัวตนของเรามันคือค่าเฉลี่ยของคนรอบตัวแบบการที่เราได้อยู่ในสังคมที่แบบส่งเสริมกันและกันทั้งในมุมของแบบ passion ที่เราชอบหรือความฝันที่เราชอบบางทีเนี่ยการที่เราอยู่ในสังคมที่มีคนที่แชร์ความฝันที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยมันช่วยเป็นแรงพลังบวกที่แบบมหาศาลมากในการส่งเสริมเราในการสร้าง impact ต่อสังคมแต่จริงอยากเจาะประเด็นเรื่องความสำเร็จของพี่พีนิดนึงพี่พีมองความสำเร็จของตัวเองในแบบ ระยะต่อไปใน career path หลังจากจบมหาลัยเป็นยังไงบ้างครับ
อืมโอเคพี่มองว่าอนาคตหลังจากที่พี่จบไปเนี่ยพี่ก็อยากไปลองแบบสาย Data เนาะเพราะว่าพี่อะเรียนภาคสถิติมาเนี่ยพี่ก็ได้เรียนเกี่ยวกับ Data หรืออะไรต่างๆมากมายเลยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ถนัดในการแบบทำ Data Analysis อะไรพวกนี้มากพี่เลยอยากจะไปโกดในสายนี้ดูครับผม
โอเคครับผมได้หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์พี่ภีมไปเบื้องต้นเนาะว่าแบบในอนาคตเองเนี่ยพี่ภีมมองว่าอยากที่จะทำงานในสายงาน
ใช่ฮะ
Data เองรวมถึงในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพอย้อนมองกลับไปสี่ปีที่ผ่านมาพี่ภีมก็บอกว่าเหตุผลที่เลือกเข้าที่คณะบัญชีจุฬาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความชอบด้านคณิตศาสตร์เองหรือว่าในมุมมองของการที่พี่มอง career path ระยะยาวว่าพี่อยากจะประสบความสำเร็จในในสายงานอาชีพที่ตลาดแรงงานต้องการทีนี้เนี่ยก็อยากให้พี่ภีมช่วยเล่าเรื่องราว ระหว่างที่เรียนดีกว่าว่าแบบในสี่ปีที่พี่ภีมอยู่ที่คณะบัญชีจุฬามาเนี่ยมีเรื่องราวอะไรบ้างที่พี่ประทับใจและอยากที่จะแชร์ต่อให้ทุกคนฟังทั้งในมุมของการเรียนเองวิชาการเองหรือว่าในมุมของกิจกรรมด้วยครับ
อืมโอเคพี่ขอเล่าก่อนว่าในช่วงปีหนึ่งถึงปีสองพี่นั้นเนี่ย พี่ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกกิจกรรมในคณะหรือมหาลัยอย่างนี้แต่ว่า อ่ะพี่รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเออพอพี่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันเลยค่อนข้างแบบลอยแบบค่อนข้างลอยแบบไม่ได้มีแบบจุดหมายเป้าหมายในตัวเองขนาดนั้นแต่พอดีมีวันหนึ่งเนี่ยพี่อ่ะได้เข้าเป็นสมาชิกของสโมสรคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี เนาะพี่ก็เลยแบบโอเคได้มีโอกาสได้แบบลองทำนู่นทำนี่ดูก็คือจากที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อนกลายเป็นว่าพี่อ่ะต้อง push up ตัวเองให้ทำเป็นตอนนั้นอ่ะพี่ทำอะไรไม่เป็นแต่ว่าเพื่อนๆอ่ะเก่งมากแล้วเพื่อนๆก็แบบเหมือนแบบค่อนข้าง welcome พี่มากคอยแบบสอนพี่นู่นนั่นนี่เนี่ยทำให้พี่อ่ะเหมือน develop ตัวเองขึ้นมาค่อนข้างเยอะแหละก็คือได้ทั้งแบบตัวทั้ง soft skill และ hard skill ในการทำงานมากเลย
จริงครับผมจริงก็อยากเสริมนิดนึงว่าจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่าการที่เราทำบางสิ่งไม่ได้หรือว่าทำได้น้อยกว่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นจุดข้อเสียเปรียบของเราหรือเปล่าแต่จริงๆอยากให้มองอย่างนี้ว่าแบบเวลาเราเข้ามหาลัยมามหาลัยเป็นเหมือนเป็นเหมือน playground อันหนึ่งเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นอันหนึ่งที่แบบให้เรามาทดลองมาลองผิดลองถูกผมมักจะรู้สึกว่าแบบการที่เราผิดในห้องเรียนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีเสมอเพราะเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรกลับไปเราได้รับประสบการณ์กลับไปได้รับ feedback จากเพื่อนเองหรือจากอาจารย์เองว่าแบบหลังจากที่เราจบไปจากมหาลัยแล้วพอเราต้องไปทำงานจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาดนั้นที่จะเกิดขึ้นและอีกมุมนึงอ่ะไกเองก็เข้าใจในมุมพี่ภีมว่าแบบการที่เราเหมือน gap year มาเนาะ
อืม
มันทำให้เหมือนกับเราอาจจะไม่ได้เลือกเรียนใน option แรกที่เราเลือกว่าเป็นแบบความฝันของเราแต่พอมาเป็น option สอง option สามเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้คิดต่อว่าถ้าเราต้องหลุดมาถึง option สอง option สามแล้วเนี่ยเราควรจะ เดินทางชีวิตเส้นทางชีวิตต่อไปยังไงแบบ career path ต่อไปยังไงเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราก็อาจจะมีแบบสิ่งที่เราชอบเพียงสิ่งเดียวอาจจะไม่ได้แบบเผื่อใจไว้อันสองอันสามแต่ว่าโอกาสในคณะบัญชีอ่ะเหมือนที่พี่ภีมเล่าอันนี้ไกเองก็อยากแชร์ว่าจริงๆแล้วว่าโอกาสในคณะบัญชีค่อนข้างแบบเยอะมากแล้วก็หลากหลายทำให้เด็กหรือแบบนิสิตในคณะเนี่ยมีโอกาสได้ค้นพบตัวเองเหมือนที่พี่ภีมเล่าว่าแบบพี่ภีมเองก็ได้ค้นพบในอีกมุมนึงของชีวิตว่าอย่างไกเองไกรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยไกเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ชอบงานสาย marketing ขนาดนั้นเป็นคนหนึ่งที่อาจแบบคล้ายกับพี่ภีมเลยชอบเลขเหมือนกันอาจจะเป็นแบบเด็ก nerdy คนหนึ่งที่อยู่หน้าห้องชอบเลขแต่พอมีโอกาสได้มาเรียนที่คณะบัญชีจุฬาเนี่ยได้เข้าคลาสเรียนเกี่ยวกับด้าน marketing ก็เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแบบสื่อมัลติมีเดียมากขึ้นว่าแบบเรามีทางแบบสื่อสารด้านแบบเอ่อ marketing ยังไงสู่ลูกค้าของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งแบบคนที่เข้ามาเรียนในคณะบัญชีจุฬาก็จะมีโอกาสได้เรียนในส่วนของ part นี้แต่ก็อยากจะแบบเจาะอีกประเด็นหนึ่งที่พี่ภีมเล่าว่าแบบเข้าได้สโมได้ทำนู้นทำนี้แล้วพัฒนาด้าน skill ต่างๆอยากให้พี่ภีมยกตัวอย่างแบบ กิจกรรมที่พี่ภีมทำแบบชอบมากที่สุดเลยในสโมแล้วรู้สึกว่ากิจกรรมเนี้ยพัฒนาชีวิตพี่ภีมมาก
อืม โอเคพี่ขอยกตัวอย่างเป็นกิจกรรมแรกของพี่ที่พี่ได้เป็นอ่าหนึ่งในหัวหน้าโครงการร่วมกับเพื่อนๆเนาะตอนนั้นน่ะ อ่ะพี่อย่างที่บอกว่าตอนแรกพี่ทำอะไรไม่เป็นมาก่อนแต่ว่าพอได้มาเป็นหนึ่งในหัวหน้าโครงการแล้วอ่ะพี่เลยรู้สึกว่าพี่อ่ะต้องแบบผลักดันตัวเองให้ทำอ่ะทุกอย่างเป็นแล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะพี่ก็ได้เรียนรู้ต่างๆมากเลยจากที่พี่อ่ะอ่ะไม่เคยต้องไปติดต่อกับ stakeholder อะไรอย่างนี้แบบไม่ว่าจะเป็นอ่าเจ้าหน้าที่คณะหรือว่าจากบุคคลภายนอก เนี่ย มันทำให้พี่ได้แบบฝึกการอ่ะ skill ด้าน collaboration หรือว่า เรื่อง communication ในการทำงานขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งการคิดว่าแบบเราก็ต้องมาคอยคิด objective ของกิจกรรมนี้ว่าแบบโอเคเราทำไปทำไมนะซึ่งมันค่อนข้างแบบต้องวางแผนหลายอย่างมากเลยทำให้พี่อะรู้สึกว่าพี่อะพัฒนาเรื่องการวางแผนงานการอ่ะ manage งานค่อนข้างสูงครับผมก็เป็นอ่ะตัวอย่างของสิ่งที่พี่ได้มาแล้วกัน ฮะ
โอเคครับผมก็หลักๆก็คือเหมือนที่พี่ภีมเล่าว่าจะเป็นในส่วนของการทำงานหลังบ้าน
อืม
เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยเนี่ยสมมติเราอยู่ช่วงแบบช่วงมปลายเองเนี่ยเราจะเป็นแบบคนที่เข้าร่วมงานซะส่วนใหญ่แต่ไม่มีโอกาสได้มาทำงานหลังบ้านว่าแบบมันต้องมีการบริหารจัดการหลังบ้านยังไงคิดแต่ละ
อืม อืม
session ยังไงว่าแบบโอเคเราจะจัด session นี้ด้วยจุดประสงค์อะไรหรือแบบติดต่อกับ
อืม
เจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่อกับบุคคลภายนอกเพื่อทำให้งานอีเวนต์หนึ่งมันเกิดขึ้นได้
อืม ใช่
ซึ่ง skill นี้เป็นการบอกว่าเป็น skill หนึ่งที่สำคัญมากในการแบบใช้ชีวิตหรือว่าในการทำงานต่อไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเองก็ต้องมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในการบริหารจัดการงานเองหรือว่าในการแบบ
อืม
host อีเวนต์หนึ่งอีเวนต์หนึ่งแต่นอกจากกิจกรรมสโมแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอื่นอีกไหมที่พี่รู้สึกว่าแบบ
อืม
ใช่เลยพี่รู้สึกว่าแบบพอทำกิจกรรมนี้เสร็จอะพี่มองกระจกแล้วแบบเห็นตัวเองว่าแบบตัวเองเปลี่ยนไปแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือมาก
อืม อืม อืมเอาจริงๆก็ยังคงเป็นอ่ะกิจกรรมเดิมที่พี่ได้กล่าวไปก่อนในเนาะก็คือจากที่พี่ทำอะไรไม่เป็นมาก่อนเลย ทำให้พี่อ่ะทำงานแบบเป็นมากๆแต่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญนอกจากทำให้พี่ทำงานเป็นอ่ะมันคือการที่ได้เจอผู้คนที่หลากหลายแล้วก็คอยอ่ะผู้คนนั้นอ่ะต่างมีความรู้และความสามารถที่แตกต่างกันแต่ทุกคนต่าง support กันซึ่งกันและมากพี่เลยรู้สึกว่าพี่อ่ะ อ่ะ fit in และก็ประทับใจกับสังคมของคณะเรามากๆเลยที่แบบคอยมีคนเก่งและคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันครับ
ก็คือประมาณว่าแบบคณะบัญชีของเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบศูนย์รวมคนเก่งเลยคนเก่งจากทั่วทั่วทุกสารทิศทุกจังหวัดก็คือทุกคนต้องมารวมกันอยู่ที่คณะบัญชีจุฬาสำหรับคนที่แบบสนใจด้าน
อืม
business
อืม
แต่จริงๆเราก็เองก็เห็นด้วยกับพี่ภีมนะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้จากตัวงานอย่างเดียวแต่เราเรียนรู้จากคนรอบข้างที่เป็นแบบเป็น
อืม
member หรือว่าเป็นสมาชิกในทีมด้วยเขาเองก็เป็นเหมือนกับกระจกสะท้อนตัวเราอีกทีนึงเนาะแบบเวลาเราทำอะไรที่ผิดพลาดไปหรือว่ามีสิ่งอะไรที่สามารถแก้ไขได้เนี่ยเขาจะ feedback กลับมาเหมือนเราก็แบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันหรือบางทีเนี่ย
อืม
ไกก็ชอบมีแบบเพื่อนเอ่อเพื่อนในทีมเนี่ยที่แบบเก่งมากแล้วก็เก่งกว่าไกในบางด้านไกเองก็เรียนรู้จากเขาเหมือนกันแล้วมันก็ทำให้เหมือนแบบไกเองก็พัฒนาตัวเองไปในตัวเหมือนต่างคนต่างแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โอเคครับผมเราแบบมองด้านกิจกรรมไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบมุมของสโมเองหรือว่ามุมของแบบด้านบริหารจัดการแบบอีเวนต์เองบ้างแล้วถ้าพูดถึงแบบในมุมของการการเรียนนะครับ
อืม อืม
ในคณะบัญชีจุฬาแบบอาจจะเจาะไปที่แบบภาคสถิติก็ได้ครับผมว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
อืมโอเคสำหรับภาคสถิติของพี่เนาะก็อ่ะขึ้นชื่อว่าสถิติเนี่ยก็ได้เรียนทุกอย่างที่เป็นสถิติจริงๆแต่ว่าถามว่าสถิติที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวไหมคำตอบเลยไม่ใช่เราแบบมีแบบการเขียนโค้ดอะไรต่างๆมากมายแล้วแบบด้วยความที่เราเรียนคณะบัญชีเนี่ยเราไม่ได้เรียนสถิติอย่างเดียวเราเรียนเกี่ยวกับ business ด้วยเราก็ได้เรียนแบบวิชาอื่นๆแบบนอกจากภาคสถิติเช่นกันไม่ว่าจะเป็น อ่าวิชาของบัญชีที่แบบทำให้เรารู้ว่าแบบโอเคการทำบัญชีเป็นอย่างนี้นะแล้วแบบอ่า cash flow หรือว่า outflow อะไรต่างๆของธุรกิจเป็นอย่างนี้แม้หรือว่าแม้กระทั่ง อ่าวิชาของภาคบริหารเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าแบบธุรกิจในชีวิตจริงอ่ะมันมีอะไรบ้างแล้วเขา run กันยังไงครับผมแล้วก็สุดท้ายคือมันจะมีวิชาเลือกให้เราแบบสามารถแบบเลือกเรียนตามที่เราสนใจได้ของภาคต่างๆครับผมอย่างพี่ก็แบบไปเรียนแบบของภาค Finance มาเหมือนกันครับผมแล้วก็ภาค Marketing ด้วยใช่ครับ
อ่าจริงๆอันนี้ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าแบบ
อืม
จริงๆแล้วจุดเด่นของคณะบัญชีจุฬาอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเรื่องของความที่ถึงแม้เราจะเลือก major ใด major หนึ่งแล้วเนี่ยแต่เราไม่ใช่แบบเราไปเรียนด้านนั้นด้านเดียวอย่างเดียวเลย แต่คือคณะเนี่ยพยายามที่จะแบบหล่อหลอมเรา แล้วก็พยายามที่จะสอนเราให้เข้าใจแบบธุรกิจอย่างรอบด้าน มองธุรกิจจากหลากหลายมุม เพราะว่าการที่เราจะ run business ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเราเข้าใจแต่เก่งแต่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น แต่เราต้องเราต้องเข้าใจองค์ประกอบของแบบธุรกิจโดยรวมว่าแบบธุรกิจมัน run ยังไง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของแบบ operation เอง การทำ marketing เอง หรือว่า accounting and finance เนี่ยสามอย่างนี้มันแบบมีความสัมพันธ์กันยังไง สอดคล้องกันยังไง และการที่แบบเราได้เรียนรอบด้านเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบเราต่อจิ๊กซอว์นะพี่ภีมแบบต่อจิ๊กซอว์ทีละส่วนทีละส่วนแบบเข้าด้วยกัน
อืมถูกต้อง
และด้วยความที่เรารู้ทุกอย่างเนี่ยทำให้เรามองภาพรวม แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างแบบครบถ้วนมากขึ้น
อืมอืม
ก่อนที่เราจะแบบจบคลิปนี้ไปเนี่ยจริงๆผมอยากจะถามพี่ภีมว่าแบบถ้าพี่ภีมสรุปสามอย่าง ที่พี่ได้จากการเข้าเรียนที่คณะบัญชีจุฬาและสามอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบมีค่าสำหรับพี่มากๆสามสิ่งนี้คืออะไรครับ
อืม โอเคเลยสามสิ่งที่พี่รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดสำหรับพี่จากคณะนี้เนาะอย่างแรกเลยคือแนวทางการใช้ชีวิตแต่ก่อนพี่ไม่มีแนวทางหรือแม้กระทั่งภาพในอนาคตว่าแบบโอเคจบไปแล้วเป็นยังไงแต่พอแบบได้มาอยู่ในสังคมของคณะบัญชีแล้วเนี่ย มันกลับทำให้พี่อ่ะได้เห็นภาพในอนาคตของพี่มากยิ่งขึ้นครับอย่างที่สองคือ สังคมอย่างที่พี่บอกว่า สังคมคณะเราอ่ะมีคนที่เก่งหลากหลายด้านมากไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือแม้กระทั่งอาจารย์ก็ตามแต่ เนี่ยคอยแบบ support เราทุกๆอย่างเสมอมันทำให้เราอ่ะได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็เขาก็เรียนรู้จากเรามันเหมือนแบบเป็นการ support ซึ่งกันและกันและเรียนรู้ไปด้วยกัน ครับผม อย่างที่สามอันสุดท้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวความรู้และความสามารถครับผมอย่างพี่เนี่ยก็ได้ตัว soft skill และ hard skill ต่างๆจากที่นี่มากเลยก็คือได้เรียนรู้จากที่เรียนและก็จากการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่าทั้งกิจกรรมและก็ intern ที่พี่ไปทำเนี่ยได้มาค่อนข้างแบบเยอะอยู่ครับเลยทำให้รู้สึกว่าแบบสามสิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากที่ได้จากคณะครับ
ได้ โอเคผมสามสิ่งสิ่งแรกก็คือเรื่องของการแบบแนวทางการใช้ชีวิต
แนวทาง
อย่างที่สองก็คือเรื่องสังคมหรือแบบ connection นั่นเองเพราะจริงๆเนี่ยคุณแม่ไก่อาจจะบอกไกเสมอว่าแบบ
ถูกต้อง อืม
Know how ไม่สำคัญเท่ากับ know who ครับผมอ่าเพราะจริงๆ
อืม
connection เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเพราะถ้าเกิดทุกคนได้มีโอกาสได้ทำงานที่หลากหลายจะรู้ว่าแบบพอการที่เรามี connection นะทำให้บางสิ่งบางอย่างมันง่ายนิดเดียวเองพี่พีแทนที่เราจะจะไปขวนขวายหาวิธีการเองพอเรามี connection เราแค่แบบยกหูโทรศัพท์โทร
อืม อืม อืม
แบบว่าอันนี้ทำยังไงเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบสามารถเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างที่สามก็คือเรื่องของการพัฒนาทั้งมุมแบบ
ถูกต้อง
soft skill และ hard skill แน่นอนว่ามันคือเรื่องของวิชาการ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าวิชาการก็คือเรื่องของการที่เรามี
อืม
interpersonal skill ยังไงในการแบบว่าปฏิสัมพันธ์กับผู้คนไม่ว่าจะเป็นแบบ leadership skill เอง time management เองหรือว่าแบบ event management อะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ
อืม ถูกต้องใช่ครับ
ได้ครับมาสู่คำถามสุดท้ายพี่ภีมคำถามนี้สำคัญมากและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะฟังจากพี่ภีม
อืม อืม
อยากให้พี่ภีมฝากถึงน้องๆหน่อยดีกว่าน้องๆมปลายเนี่ยที่เขากำลังตัดสินใจหรือแบบบางทีอาจจะลังเลอยู่ว่าแบบเอ๊ะจะเข้าคณะบัญชีจุฬาดีไหมจะเข้าภาคสถิติดีไหมหรือบริหารหรือว่าภาคบัญชีดีไหมอยากให้พี่ภีมช่วยฝากถึงน้องๆในปีนี้นี่นะครับ
อืมโอเคฮะก็สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่หรือว่ามีความตั้งใจที่จะเข้าคณะบัญชีจุฬาแล้วพี่พูดเลยว่า ถ้าเราเลือกเข้ามาที่นี่ เราจะไม่เสียใจแน่นอนเพราะว่าที่นี่จะให้อะไรเรากลับไปได้เยอะกว่าที่เราคิดแน่นอนมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคณะบัญชีครับผมมาเป็นศิษย์ด้วยกันครับ
อ่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าตอนที่เราเข้ามาจริงๆก็เห็นด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
มันจะมีคำพูดหนึ่งของคณะบัญชีด้วยกันที่เขาบอกว่าประสบการณ์ในคณะบัญชีมันไม่เหมือนที่อื่นนะพี่ภีมเพราะว่ามันเป็น life changing experience นั่นเอง
อืม ถูกต้องจริงพี่เห็นด้วยมาก
ซึ่งคนที่ฟังอยู่ทางบ้านณตอนนี้ครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่แบบพวกเราสองคนพูดอยู่มันจริงหรือไม่ดังนั้นนะต้องให้ทุกคนมาท้าพิสูจน์กันโดยการเลือกเข้าที่คณะบัญชีจุฬาโอเคครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ
ๆอืม ต้องฮะ อืม
อี พี แรกของเราในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับผม